ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ TECNO CAMON 40 Pro ครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Tecno นะครับผม ในคลิปนี้ก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire Max เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย Ultimate นะครับทุกคน อันนี้คือคะแนน AnTuTu ของเขานะ โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ ก็เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับ สเปคการใช้งานให้มาดีให้มาครบครับ ดีไซน์ตัวเครื่องก็สวยด้วย ตัวนี้จะเป็นในส่วนตัว High Boost นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องตัวโหมดเกมเนาะ มีฟีเจอร์ต่างๆให้ใช้งานอยู่ตรงนี้ครับ มีการชาร์จแบบบายพาสด้วยนะครับทุกคน ก็โอ้เข้าเกมเร็วมาก ในส่วนของตัวตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับ แน่นอนเป็นตัว Free Fire Max ผมก็จะปรับสุดแบบนี้เลยนะ มาพร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับลำโพงเนี่ยโอ้โหเสียงดีมากครับทุกคนรายละเอียดคือแบบมาดีมากในเรื่องตัวคุณภาพตัวลำโพงของเขานะครับ ก็จะเป็นลำโพงเนี่ยครับ Dolby Atmos ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม มันสะท้อนเนาะนี่ Dolby Atmos ครับทุกคนเป็นลำโพงคู่ที่เสียงเนี่ยให้รายละเอียดมาดีมาครบมาก ผมว่าคนที่จะซื้อมาแบบดูหนังฟังเพลงเนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจแน่นอนครับ เพราะว่าตัวเสียงดีจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยสเปคของเขาเป็นยังไงบ้างก็หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ เป็นมือถือจอโค้ง หน้าจอโค้งฝาหลังก็โค้งนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมเองนะครับ บางเบาสวยครับ ดีไซน์ตัวเครื่องทำมาได้ดี แล้วก็พาเนลหน้าจอเนี่ยเป็นจอ AMOLED ด้วยเนาะ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวกระจกของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Gorilla Glass เจ็ด ไอ นะครับทุกคน แบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับ หัวชาร์จที่แถมมาในกล่องก็ได้หัวมาที่ สี่สิบห้า วัตต์เลยนะครับลำโพงคู่เสียงดังกระหึ่มแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอด้วย กันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกสิบแปด แล้วก็ ไอ พี หกสิบเก้า ครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคานี้ที่ให้แบบฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ มาครบมาดีมากครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสำหรับราคาค่าตัวของเขา เป็นราคาเปิดตัวราคา Official นะ แต่ถ้าใครดูตามช่องทางออนไลน์นะครับ อย่างเช่น One Double Day เนี่ย โอ้โห จะได้ราคาที่คุ้มกว่านี้แน่นอนครับทุกคน ราคาจะถูกลงกว่านี้แน่นอนมา มาลุยกันครับผม มาดูซิจะเป็นยังไงบ้าง ตัวละครสวยครับ ตัวละครคมชัดดี ตัวการแสดงผลก็
Heads up! Enemy dropping close.
เออ ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้ทุกคน ใช้ได้เลย ตายแล้ว พาค่อยลงตรงไหนเนี่ย มีคนลงไหมเนาะอือหือ
Got a gun!
นั่นมันปุ๊บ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 อ้าว อย่างน้อยก็ได้เกาะได้ยาแล้ววะ เอาโอ้ยลูกซองลั่นครับทุกคน อ่าได้เกาะได้ยาได้ปืนได้อะไรไม่รู้แหละเยอะแยะไปหมดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เพื่อนเรานี่เองนึกว่าใคร
Capturing the revival point.
เอาจริงๆนะ Free Fire เนี่ยเล่นยากมากจริงๆผมเล่นไม่เป็นเลย แต่ว่าหลังๆมาอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังๆมาตัวภาพตัวกราฟิกเนี่ยคือคือ คือสวยแล้วนะครับทุกคนสวยมาก โหเมื่อกี้โดน เราอย่าวิ่งหนีสิไปยอมทำไมเนี่ยครับโอ้โหภาพสวยมาก กราฟิกสวยมาก มันไปไหนละอีตัวเมื่อกี้ นี่นี่นี่เจอมันแล้วเจอมันแล้ว เอาจริงๆนะเมื่อกี้ผมยิงเพื่อนผม <laughs> บอกเลย มิน่าทำไมแบบไม่ขึ้นตัวแดงวะเมื่อกี้เป้าไม่เป็นสีแดง โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย <laughs> เราก็นึกว่า เป็นไอ้เนี่ยเป็นคนอื่นเนาะเพราะว่าเห็นมันวิ่งไปตรงนั้น ใครจะไปคิดว่าเพื่อนเราจะโผล่มา อ่า โอ้ลั่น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  ไม่รู้แหละมีอะไรก็เก็บไปหมดแหละเราเนี่ย ฟึบ นี่บ้านหลังนี้มีกระเป๋า เราก็มีแล้วนะกระเป๋า เราแค่อยากได้ ลูกกระสุนเยอะๆหน่อย อ๋อเพื่อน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  ยิงอะไรเนาะจิ้ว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 แบบนั้น มาไม่รู้แหละเก็บไว้หมดแหละ อ๋อโอเค ได้กระเป๋า ได้เกาะเพิ่มครับทุกคนโอ้สบายใจหายห่วงได้ ในระดับหนึ่ง ไม่รู้แหละเก็บมาก่อน อือหือ ประมาณนี้ได้ไหมได้นะผมว่า ตัวภาพเนี่ยสวยนะภาพสวยทัดดีด้วยทัดติดมือดีด้วย ไปแล้วไปแล้วเพื่อนเราไปแล้ว จุ๊บ ต้องตามเพื่อนสิไม่ตามเพื่อนจะไปตามใครล่ะ เดี๋ยวไม่มีคน ดึงเนาะ แล้วยิ่งเล่นแบบไกลๆแบบเราเนี่ยโอ้โหโดนเขาตบแป๊บเดียวนะครับร้องเลยเรา ไปไปดีกว่า ตาเล็กก็โอเคครับเนี่ยภาพสวย ของเราก็พอมีแล้วนะแต่ว่ายังไม่ฟูเท่าไหร่ปืนกระสุนไม่น่าจะพอ ปึ๊บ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  ตอนนี้อยากได้แต่กระสุนเพิ่ม โอเค scope นะครับ การใช้งาน ถือว่าดีครับ ดีดีดี แล้วเพื่อนมาอยู่ตรงขอบวงทำไมเนี่ย อ๋อ มาเล่นในนั่นเหรอ เล่นสไลเดอร์ ไหน ไปลองเล่นกับเขาสิ ชุบ อือ โอ้โห ปุ๊บ <laughs> มา โดนตรงนี้ โอเค อยู่กันสามตัว อะไรก็ไม่รู้แหละ ไปไหนไปด้วย ขอไปด้วยคน ไปเป็นภาระเขานะ ความร้อนมีอุ่นๆมือตามขอบนะครับทุกคน ในส่วนของตัวความร้อนของเขา การทัชก็ลื่นไหล smooth ดีแบบอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับ
Stay alert.
ผมว่าโดยรวมแล้วภาพรวมแล้วสำหรับการเล่นเกม Free Fire Max นี้คือ บนเจ้า TECNO CAMON สี่สิบ Pro เนี่ยคือทำออกมาได้แบบสบายเลยเนาะตัวชิปของเขาเป็นตัวที่ใช้งานได้นะ MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย Ultimate นะครับ ซีรีส์ G ก็เน้นกราฟิกในเรื่องการเล่นเกมอยู่แล้วตัว จี หนึ่งร้อย ก็เป็นตัวแบบตัวใหม่เลยเนาะ เป็นตัวสุดอะสุดจากตัว จี เก้าสิบเก้า อะมาเป็นตัว จี หนึ่งร้อย อย่างเงี้ย Ultimate ด้วย ในราคานี้ก็ถือว่าโอเคครับโอเคเลย แล้วแบรนด์แล้วแบรนด์เทคโนเองนะ ตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ลองเล่นลอง test โอ้โห หลายๆปีแล้วเนาะตั้งแต่เทคโนเขาส่งเครื่องให้ผม ผมก็เลยมีโอกาสลองเล่นลอง test ก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ ได้ได้ได้ครับ ในเรื่องตัวคุณภาพในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยการใช้งานก็ดี ดีไซน์ก็สวยครับ แล้วมารอบนี้ดีไซน์ตัวเครื่องอย่างสวยอ่ะ ก็โอเคครับผม ดังนั้นใน คลิปนี้ผมคงขออนุญาตทุกคนตัดจบไว้
Need money for items.
ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเวลาในคลิปมันมันจะยาวจนเกินไปนะครับทุกคน มาลองเล่นลอง test ให้ทุกคนดู
Help me!
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สู่คนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกัน
Help me! Thanks.
โอเค โอ้อยู่กันสามละ เนี่ยครับก็ภาพสวยๆแบบนี้เลยครับทุกคน อืม ใช้ได้ครับใช้ได้ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ